เบี้ยพริกเพิ่น เต็ม เบี้ยพริกเพิ่น เต็ม บัวแดงคือ บัวแดงน้อยๆนะที่ก็จะไปเฮ็ดอัน พี่น้องเบิ่งผักเนี่ย เอ้ย ผักแป้นนะ ฝีมือหลานชายได้นี่ดูดู โอ้คมมาอย่างดีเลยพุ่นนะแต่เพิ่นปลูก แต่เพิ่นปลูก โอ้คมมาอย่างดีเลยพุ่นนะ เดียวกันอยู่ป่ะ นั่นนะ เอาบ่ แล้วจังไดฝนหยุดตกแล้วก็โบงได้แล้วดินี่ไง นี่บัวหยังแล้วนี่ แล้วจังไดฝนหยุดตกแล้วก็โบงได้แล้วดินี่ไง นี่บัวหยังแล้วนี่ พี่น้องเบิ่งผักเนี่ย เอ้ย ผักแป้นนะ คอนซ่อนแป้นนี่นะนี่ ฮะ เนี่ยคอนซ่อนเบี้ยผักเนี่ยเนี่ย แต่มันเหี่ยนนี่วะเนี่ย ขยันคัก เต็มเลย เดียวกันอยู่ป่ะ นั่นนะ เอาบ่ ฝีมือหลานชายได้นี่ดูดู ฝนตกถือเนี่ย ขยันคัก เต็มเลยในประกาศยังแล้วนี่กำลังเดียประกาศหน่อยๆกำลังขึ้น ผักกาดหิน ผักกาดหิน ออนซ่อนแต่นี่นะนี่ ฮะ นี่ออนซ่อนเบี้ยผักนี่นะ แต่มันเหี่ยวนี่วะ ฝนตกถืก ฝีมือหลานชายเด้นี่ ดูดู ผักชีลาว อันนี้เพิ่นบง แล้วจั่งใดฝนหยุดตกแล้วก็บงได้แล้วนี่ นี่ไง นี่บัวหยังแล้วนี่ ออนซ่อนแต่นี่นะนี่ ฮะ นี่ออนซ่อนเบี้ยผักนี่นะ แต่มันเหี่ยวนี่วะ เบี้ยพริกเพิ่น เต็ม ดูเนี่ยเพิ่น ขยันคัก เต็มเลย เดียวกันอยู่บ่ นั่นน่ะ เห็นบ่ ฝีมือหลานชายเด้นี่ ดูดู ผักกะแยง เพิ่นมีผักกะแยง ได้ผักกาดหยังแล้วนี่ กำลังเบี้ยผักกาดน้อยๆ กำลังขึ้น บัวแดงคือ บัวแดงน้อยๆ นะ ที่เขาจะไปเฮ็ดอันนั้น พี่น้องเบิ่งผักเนี่ย เอ้ย ผักแป้นนะ ออนซ่อนแต่นี่นะนี่ ฮะ นี่ออนซ่อนเบี้ยผักนี่นะ แต่มันเหี่ยวนี่บ่ได้หั้นนะ มันบงบ่ได้ มันต้นเหี่ยวโพดนะ อื้อ แซ่บพี่น้อง แต่เพิ่นปลูก ผักกะแยง ออนซ่อนแต่นี่นะนี่ ฮะ นี่ออนซ่อนเบี้ยผักนี่นะ แต่มันเหี่ยวนี่บ่ได้หั้นนะ มันบงบ่ได้ มันต้นเหี่ยวโพดนะ อื้อ แซ่บพี่น้อง กาดหิน ผักกาดหิน ฝีมือหลานชายเด้อนี่ดูดู เบี้ยพริก เต็ม คอนซ่อนแต่นนี่นะนี่ ฮะ นี่คอนซ่อนเบี้ยผักนี่นะ แต่มันเหี่ยวนี่บ่ได้หั้นนะมันบงบ่ได้มันต้นเหี่ยวโพด นะ แซ่บพี่น้อง คอนซ่อนแต่นนี่นะนี่ ฮะ นี่คอนซ่อนเบี้ยผักนี่นะ แต่มันเหี่ยวนี่บ่ให้ฝนถือ โอ้ย ไปกินกระปนพี่น้อง บ่ให้ฝนถือ โอ้ย ไปกินกระปนพี่น้อง ได้ประกาศยังแล้วนี่กำลังเดียประกาศหน่อยๆกำลังขึ้น เดียวกันนี่ป่ะ นะ เอามา บัวแดงคือ บัวแดงน้อยๆนะที่ก็จะไปเฮ็ดอันนั้น ผักกระแยง เป็นมีผักกระแยง ได้ประกาศยังแล้วนี่กำลังเดียประกาศหน่อยๆกำลังขึ้น นั่นนะเห็ดกาดบัวแดงนะ อันนี้พริกกาพริก พี่น้องเบิ่งผักเนี่ย เอ้ย ผักแป้นนะ ผักกาดหิน ผักกาดหิน เบี้ยพริก เต็ม บัวแดงคือ บัวแดงน้อยๆนะที่ก็จะไปเฮ็ดอันนั้นบ่ให้ฝนถือ โอ้ย ไปกินกระปนพี่น้อง บ่ได้หั้นนะมันบงบ่ได้มันต้นเหี่ยวโพด นะ แซ่บพี่น้อง ผักชีลาว อันนี้เพิ่นบง บ่ได้นะมันบงบ่ได้มันต้นเหี่ยวโพด นะ แซ่บพี่น้อง ฝีมือหลานชายได้นี่ดูดูในผักกาดหยังแล้วนี่กำลังเบียผักกาดหน่อยๆกำลังขึ้น ผักกระแยง ขึ้นมีผักกระแยง เบี้ยพริกเพิ่น